มีส่วนมีส่วน
อ๋อมีส่วน
เฮ้ย เออผมผมว่าจะลองขับรถดูว่ามันหลบสิ่งกีดขวางจริงไหม ลองดิลอง
อ่ะ
แค่อยากรู้ว่ามันหลบจริงไหม
หลบอะไรอะพี่
ไอ้หลบสิ่งกีดขวางอัตโนมัติอะ นี่ไงอ๋อมันเบี่ยงมันเบี่ยงมัน
ก็ไม่นี่
มันเหวี่ยงใช่ใช่มันเหวี่ยง
เบี่ยง
แต่ต่อให้พี่เหินอากาศเนี่ยอ่ะมันก็จะไม่หลบเหมือนกันนะพี่เราขับเองดีกว่า
ใช่ใช่เข้าใจครับ อ๋อโอเคไม่มันเบี่ยงแค่มันเบี่ยงแค่นิดหน่อย
เอาไว้แบบ
แหมมันเบี่ยงออก
เอ้ยแต่ เนี่ยแต่
ดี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 อยู่ ถือว่าตั้งค่าดีอยู่
เอาไว้แบบพวกแบบคน เอ เอฟ เค อะพี่แล้วแม่งขับไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยผมว่าใช้ได้ใช้ได้โอเคอยู่
จะได้ อ่ะเดี๋ยวดูว่าเบี่ยงฟื้บอุ้ยตรง
มีคนเก็บ
อุ้ยข้างหน้าเก็บแล้วข้างหน้าเก็บแล้ว
ลงตรง อ่ะพี่ครับพี่
เบี่ยงไว้อะ
เบี่ยง
เนี่ยยิงดิยิงดิ
คนนี้ก่อนเลย
โอ้ยจากไหนอ่ะ อ๋อข้างรถข้างรถข้างรถ
เฮ้ย
เอ้าข้างรถ
เอ้ามาจากไหนอะ
เอ้ามันลอยมา
ข้างรถอะ
มันอยู่ข้างรถ
ด้วยเหรอ
เอ้ามันติดมา
ใช่มันอยู่ข้างรถ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมช่วยอัดก่อน
ครับพี่ครับพี่
ไม่บอกพี่บาส
สามสองหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ตุ้ม
สวย
ตายไหม
โอเคหมด
โอ้โห ดอกนี้ตายตายตาย
น่าน่าจะหมด
หมดหมดแล้วหมดละ
หมดหมดหมด มีตัวอยู่ข้างบนอ่ะ
อ่ะอ่ะ โอเคครับพี่ ไม่รู้ไอ้ตัวนั้นมันน็อกเลยนะพี่โหพี่บาอาพีจีใส่น็อกเลยเหรอ
ที่เรดาร์มีตัวอยู่
ว้าว
ตัวแรกตัวแรกน็อก
เออมันผมว่ามันทำอะไรเก็บโหลดโคตรนานเลยอ๋อมันชุบกัน
ขับให้หน่อยอัด
อะครับพี่
เออขายให้หน่อยครับขายให้หน่อยเดี๋ยวล็อกเหมือนกัน
ไป หนึ่งเจ็ดเนี้ยแหละกระบอกเดียว
The safe zone is collapsing.
เฮ้ย
เอ๊ะมีตัว
เฮ้ย เฮ้ย อ่ะพี่ลงยิงเลย
แต่ว่า เอ้าติดไอ้เหี้ยเอ้ย
บอทเยอะบอทเยอะ
โอ้โห มันแต่งมา ใช้เป้าอย่างนี้รถมา
รถมารถมา
ตัวมา
ยิงทียิงทียิงที
ลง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 
โอ้
ตาม
ลง
เสียดาย
ตามตามตาม
ลงลง มันลงมันลง ลงข้างหน้าเรา ลงซ้ายลงขวามันมีสองตัว อันนี้บอทนะ ยิงบอท
พานสะพาน
ข้ามสะพานไปเหรอ
พี่ยิงโดนอยู่
เจ็บ
ยิงไม่โดน
เดี๋ยวหนูไปเอารถมาให้
ยังอยู่นะ
ครับพี่
ครับ
เดี๋ยวหนูไปรับ โดนมา
โอ้ทำไมโดนมันบักวะยิงไม่โดน
อ่ะ ขึ้นรถเลยพี่
ไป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 
อยู่บนต้นไม้
โดนอยู่โดนอยู่ตามเลย
ครับพี่ตาม
เจ็บเจ็บเจ็บเข้าได้เลยครับเข้าได้เลยเข้าได้เลยเจ็บเจ็บเจ็บ
ตามตามชน ซ้าย
เอ้ยเบี่ยงไม่ทันอ่าพี่ยิงเลย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ขาดสองนัด
สวย
เอ้ยบ้าน บอดปะ บอดแล้วมั้ง
บอดจ้ะ
ตรงนี้หมดละ สวยพี่ ขาดสองนัด <laughs> ขาดสองนัด
รถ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 
ครับพี่ครับรถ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 
เอารถมา
ขอแวะอ้าว ขาดสองนัด
เอา
โหหนึ่งหนึ่งเจ็ดเขา
อะไรพี่ขาดสองนัด
แต่งมายิง ยิงโคตรยากเลย
มา
ขาดสองนัดตลอด
ลอยแล้วพี่ อลอยอีกครั้งหนึ่ง
เออไม่ขึ้นดูดิ ปึ๊บขึ้นเลย
อ่ะเชียวเชียว อ่ะ
โอ้โหไม่ขึ้นนี่
อ่ะพี่ยิงเลย มันไส้อะไรลงที่บอร์ดพี่ นั่นแหละ
เอ้า
เออ <laughs>
ในทุ่งเหรอ
ไอ
เนี่ยอยู่ขวาเนี่ย
ใช่ เฮ้ยล่วงไอ้ <laughs> เบรกก็นะ
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
จะเลี้ยวมันไม่เลี้ยวพี่ ขับฮอไปเลยว่ะ
ไป
ฮออะฮอ
หาตัวขับรถ เดี๋ยวหนูขับเบี่ยง
นี่ไงฮอ
ฮะ
ฮอมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
มีฮออ้าว
ฮอ
เฮ้ย
โดน ข้างล่างเลยข้างล่างเลยหินเรา น็อกหนึ่ง ตัวละฮอตาย
เมื่อกี้ผมยิงไปนัดแล้วไง
สวยพี่ รถผีบานเลยพี่ <laughs> ขับจอดอะไรตรงนี้อ่ะ
หมา
วิหลังหลังผมมีว่ะ
อ่าใช่มียิงสไนใส่พี่อยู่
โอ้ตอนไหนโอ้ยยิงผม
ไม่ชิดผมเนี่ยบ้านผมเนี่ย
ชิดโอเคชิดเอาชิดก่อน สวยพี่ ยังไม่หมดเหรอ
แล้วตอนไหนอยู่ไหน
อ่ะสไนอยู่แถวตรงนี้มั้งหนูไม่รู้อ่ะอยู่แต่แต่แถวเนี้ย เอ้ยมียิงอะ
อ๋อนู่นนู่นติดรั้วติดรั้ว
อ่าอยู่ด้านบนนะคะโอเคสวยเนาะ เกาะมันแตกอ่ะขาดสองนัดพี่ <laughs> เฮ้ยติดรั้ว สวยเว้ยหมด
Getting close to
หมา เกียร์แค่ เอ็ม โฟร์ โคตรดี
Trap deployed.
คูณคูณสี่
เฮ้ยโอ้โหเอ็นละโอ้ยอุ้ย
สนายยิง
เย้ยโอ้ย
โอ้โห
เหี้ยโคตรเยอะเลยสโมกกันหน่อย
สโมกไม่มีไอ้เหี้ย สโมกไม่มีพี่บาสฝากหน่อย
ไม่มีไม่มีสโมกเหมือนกันเดี๋ยวนะโอ้โอ้ยเหี้ย
กูยิงหมาฮะ โอ้โห ไม่ไหววะพี่สโมกไม่มีพยายามล่อให้ดู
โอ้โหเหี้ยแม่ง มึงไม่บวกกับใครเลยเหรอวะ ตีดิ
The safe zone is collapsing.
เฮ้ยพี่เก็บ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 แท็กไปบ้างพี่ใจเย็นโอ้โห เก็บไว้วิ่งบ้าง <laughs> มาขวาเพียบเลย
พวกเล่นไม่บวก ไม่ไง ลบลบโอ้โหไม่ล้มเว้ย
อืม
อยู่ล่าง
น็อกหนึ่ง
เออ ซ้ายมา
น็อกสอง ข้างหน้าพี่เลย ไม้ซ้ายก็ขวา เอาขวาต้น
ลบ
อุ้ย
โอ้โหสวย โคตรแรงจริง
สยอง
The safe zone is
ไอโฟน สิบหก Pro Max มันดีอย่างนี้
<laughs> เกี่ยวกับไอโฟน มาแล้วตัวหนึ่งขึ้นเอโบตัวหนึ่ง เจอ ซ้ายพี่ สวยพี่
เฮ้ย
ขึ้นเอ
จากคนเดียวเลยเหรอ
สุดยอดพี่ขึ้นแอร์บนหนึ่งคน
นู่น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 อยู่ข้างหน้าต้นไม้ใหญ่ซ้ายมือนั่นแหละ ซ้ายอยู่พุ่มไม้ว่ะ
The safe zone is collapsing.
เอออยู่ต้นไม้ใหญ่อะ อ๋อเออซ้ายหนึ่งตัวโอ้โหเชี่ยโหดศาสตร์พี่บาสกู
นี่ไง
เก่งมากครับพี่ โหดมาก
นึกว่าน้องมาร์ค
เออ ว่าน้องหมูเด้ง <laughs>
โอ้ยไม่ทัน ว่ะ ไม่ทันเขาอ่ะ
ปืนไม่ยก ปืนไม่ยกอ่ะ คือคนอยู่ตรงหน้าแล้วแต่ปืนไม่ยอมยกอ่ะพี่คิดดู
Battle.
<laughs> เอ้ย เก็บปืนก่อนเขาเท่ๆ
ลูกไม่ลูกไม่มีอ่ะ อุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย
Your teammate has been killed.
ไปวิ่งก้าว
Get the dog tags and help them return to the battle.
ข้าม ไปหน่อยเดียวเอง
ไม่ไรพี่มีมีบาสอยู่พี่ ตัวไหนไม่รู้มันมันมีลูกซองพี่
โอ้ย แต่เพื่อนมันลงละ
อ๋อมีสองตัว เฮ้ยมันไปไอ้ทางนึงเฮ้ย
มาแล้วนี่ไงเพื่อน ไอตัวนี้แหละ
เรียบร้อย มีตัวมา
ที่ผมยิงไป
ว้าโคตรโหดอ่ะ
Your teammate has scanned your dog.
โคตรผิว
โหดโหด
Wait. Bye.
ลงข้างนอกเลยไหมพี่บาสออกแล้ว
เออข้างนอกก็ได้
หรือจะหรือจะเอาเลยหรือจะเอา
เอาไม่ดีพี่ มีตัวหนึ่งเล่นโหดมากเลยมันเล่นลูกลูกซองพี่เอาเลยหน้าโดนลูกซอง แล้วเอายังไงต่อ
เออ งั้นผมไปเอ็นนี่นะวางบอม
โอเคไปวางบอมเลยได้พี่พี่ออกเลย เดี๋ยวบอมมันเจอท้ายวงดีกว่า
Chip terminal is almost ready.
สู้ไม่ไหวอยากใกล้
นะ พี่บาสฝากพี่บาสฝากไปบอกมันหน่อยว่าเจอไทยวง
<laughs> เดี๋ยวให้พี่มากลับไปโดนยิงอีก
ยังเหลือป่ะ แต่ดอกสองลูกเหรอ
จะพี่
เฮ้ย
Airdrop has been delivered.
อุ้ย มันแวะมายิงหนูด้วยเหรอ เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยคนนี่หว่า
คน
Trap deployed.
โอ้โหไม่มีใครตาม
อืม
Release the smoke perspective.
โอเค ไม่แอบแล้ว เดี๋ยวแป๊บนะผมดักยิงยิงมัน มาแล้ว น็อก มามาชุบได้ชุบได้เอ้ยตัวหนึ่ง
ช่วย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 พี่บาสก่อน
แตกหมดแตกหมดแตกหมด
แม่งดักยิงเรา
พี่บาสโหดมากพี่พี่เก็บไปสองเลยเหรอ ยี่สยองว่ะช่วงนี้พี่บาสน่ากลัวละ แล้วใส่หูฟังแต่ปิดไมค์เล่นด้วย เพื่อประสิทธิภาพในเกม
ไม่เพื่อนพี่คุยโทรศัพท์อยู่
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงจะแทรกไง
อ๋อครับพี่ อ๋อเดี๋ยวแสงเสียงไม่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 เป็นไรพี่ผมชินแล้วกับพี่ดิน
ข้างหน้าครับ ยิงกันอยู่
ครับพี่
ซ้ายบนเขา
ดูลายการเดินหน้า
ซ้าย
หน้าจะตีนั้นแหละ
โดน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 
สวยพี่เนาะ รถมา
Trap deployed.
ความ
Release the smoke perspective.
เอ้ยหนูเผลอสโมก น็อกหนึ่ง ว่าเจ็บหนึ่งโทษโทษพี่หนูเผลอไอ อ่าด้านหลังมันมีตัวหนึ่งวิ่งหนีพี่
ได้แค่ก่อแตก
ไม่ได้พี่เดี๋ยวขับรถไปดูเผลอแล้ว วิ่งหนีไปนู่นไหมเดี๋ยวขับรถตามก็ได้พี่เอ้ยรถมาเหรอ ฮะ สวยพี่
มีคนจอดเจ็ตอยู่ไปเก็บโหลดกัน
อืม ไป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 อ่ามีรถมาพี่ พี่บ้านเดี๋ยวมานะ
ไล่เลย
จ้ะ ไปคาสโมพี่
Get out of the smoke.
โอ้โหมันวิ่งเร็วจัดมันเก็บแท็กพี่มันชุบแท็กก็ได้แล้ว สวยโอ้
สวย
โหพี่บาสโหดมากพี่ โหดไปไหน บอตตี้บอตตี้
รถมานะ
ครับพี่
โดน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 ไปนัดหนึ่ง ยิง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 
วับหนี
นี่ไงวาร์ปมาข้างหน้าผม
สวยอ้าวทำไมวับข้างหน้าวะล่ะ
มันขับรถมาไงวาร์ปถอยหลังมา
อ๋อผมดูผิดไอ้ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งตรงพี่บาส พี่บาสไปยิงบอลเล่นได้นะมันอยู่นอกวงวิยิงได้
บอทยิงคนหรือเปล่าดูดีๆ นั่นแหละได้ยินเสียงไหมเฟนิกซ์ คนน่ะเนี่ยดูดิ
Down to the last five.
นั่นน่ะเฟนิกซ์ ไม่บอทน่ะ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่สองตัวนั้นพี่ฟินิกซ์น่าจะอยู่
คนคน
มันน่าอยู่ในวง
คน
อ่ะมีคนอ่ะเว้ย
เนี่ยเนี่ย baby girl เนี่ย baby girl เนี่ยตายวงนะ
เดี๋ยวผมเช็คเช็คซ้ายเช็คซ้ายผมขอเช็คซ้าย
ไม่มันตายวงกันนะพี่
ซ้ายลง
นี้พี่ตัด
มันบวกกันเนี่ย
เอ้ยเอ้ยยังโดดใหม่อยู่อยู่อยู่มีมีโดดใหม่พี่
กำลังไปนิดนึง มีคนโดน ใช่ใช่ใช่ต่อแท็กต่อแท็ก
ไม่ ไม่อยากเก็บแท็กกันอีกเหรอ ไม่มันไม่เคลียร์เหรอโดดใหม่สองคนเลย
ใช่ใช่ สองตัวสองตัว
สามตัว เนาะอีก
แต่ระวังเดี๋ยวล้มวง
โอ้สโมคคัน หมดหมดหมดดูคาสโมกพี่
หมดหมดหมดจะหมดหมด พระพยาบาลลงมาชุบเพื่อนเมื่อกี้อย่างไว
โอ้โห
วงอยู่กับเราแม่งอยู่ในปั๊มแน่เลย
Only two teams left. Getting
โอ
กี่
close to
เค
ทีมแล้ว
victory.
สี่
มีทีมหมอ
ไอ้ตี้นั้นป่ะนั่นน่ะ
จำไม่จำชื่อมันไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ดูชื่อ
Zone is collapsing.
ไอ้ฉันต้องเช็คว่ามันอยู่ตรงไหน น่าจะอยู่หน้ากล่อง
อืม
อ้าวโอ้ยบอดแล้ว บอดแล้วบอดแล้ว
อ๋อ
เออ
ไม่มีแล้ว
แล้วพี่ยิงเลย อ่ะพี่ยิงเลยพี่ สวยพี่
พี่ยิงแล้ว
เอาพี่ครับพี่ โหดมากครับพี่บาสโอ้โหโคตรแบกอ่ะสุดจัด
เดอะแบกเดอะแบก
เดอะแบกเลยอ่ะ